เนาะ ไผๆก็อยากเห็นไผๆก็อยากเบิ่งอัดบั้งไฟท่อนิ้วของค่ายเฮาเด้อนี่ของทางค่าย เอ่อขบวนสวรรค์อัดแนวใดใช้หยังอัดนี่ใช้รถ อ่ารถจักรไถนาเนาะอันนี้คือปั๊มไฮดรอลิกเนาะ ปั่นปั๊มไฮดรอลิกเนาะกดหอกอยู่ โมเล่ซิด นี่ก็เป็นยอยต่อปั๊มเนาะน้ำมันไฮดรอลิก อ่า เปิดอัดดังแฮดเนาะ อ่าคอนโทรลอ่าอ่าแกนกระบอก อ่าไม่แห้งก็สีประมาณนี้บ่ฮู้อ่า นี่เนาะหกสิบตัน เพิ่นใส่มือเนาะเพิ่นใส่มือ เบิ่งเบิ่งความไวของอัดของเพิ่น เพิ่นสิอัดได้ไวส่ำใดเนาะอืม แล้วเลยเด้อฮะ อันว่าตัดหนึ่งหรือว่า กระโบกหนึ่ง ประมาณนี้ การมีผู้ให้มืออันให้ตักปุกปุกใส่แห้งไวเนาะ เบิ่งเบิ่ง อ่า แล้วเลยฮะลงตามไม้ พี่น้องเอ้ย อ่า ฝั่งหนึ่งใช้เวลาบ่ถึงเนาะ ประมาณเก้านาทีถึงได้เนาะ กันโทษนี่ก็ยู่ขึ้นยู่ลงได้เนาะ บ่เห็นซ้ำว่าสิมาเบิ่ง เกวัดแรงดันเพิ่นว่าเพิ่นสิอัดขึ้นเท่าใด แต่ก่อนมีมอเตอร์นี่ก็ได้บาทแล้วเนาะ ไฟบ่พอ เออ ไฟเท่าใดเนาะ อ่ะ แล้วเลย <laughs> งัดแอดขึ้นมาแล้วเลยเอาอันนี้เป็นคลิปพอคร่าวๆนะบ่ได้อัดคลิปเต็มเลยแต่ ยังบ่ว่างเดี๋ยวมื้อมามื้ออื่นพุ่นแหละเนาะสิใส่คลิปเต็มไว้เบิ่งอันนี้ยังทดลองอยู่เนาะเพราะว่าหากเฮ็ดสากแล้ว อ่ะ แล้วเลยหั่นสากหนึ่งกันนะ พูดคือแอดแล้วเลยหั่น โอเคบ๊ายบายพบกันหน้าคลิปใหม่เนาะหรือว่าตอนใหม่เนาะใส่ เอาให้เบิ่งก่อนไปเบิ่งจอกนี้ก่อนเนาะ อ่ะ ไวเป็นไว